นี่ หลบไป คนเก่าอย่างฉันอะต้องได้รับก่อน ส่วนคนใหม่อย่างแกเนี่ย รอรับทีหลังโน่น
ใช่ ไม่แค่พนักงานใหม่สะเอะมารับเงินเดือนก่อน
ไปคอม สวัสดีค่ะบอส ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับบอส
ขอบคุณค่ะ
อย่าคิดมากนะ สู้ๆ
เฮ้ย ไอ้คอน เงินจะเกินมาพันหนึ่งว่ะ
เฮ้ย เฮ้ย ของฉันก็คืนมาพันหนึ่งเหมือนกันว่ะ
ไอ้คอปเก่งเงียบๆไว้เลยนะ เงินที่เกินมาเนี่ย เดี๋ยวเราเอาไปกินหมูกระทะกัน
เอ้ย เป็นความคิดที่หลักแหลม ไปกันเลย
หวานหมูแล้วทีนี้
ขอเป็นบุฟเฟ่ต์เลยนะ
ได้เลย
ทำไมเงินเกินมาหนึ่งพันอะ ไม่ได้ละ ต้องเอาไปคืนบอส บอสคะ บอสจ่ายเงินเดือนฉันเกินมาหนึ่งพันบาทค่ะ
จริงเหรอ แล้วคุณนับดีแล้วหรือยัง
นับดีแล้วค่ะ
จริงๆแล้วซองเงินเดือนของพวกคุณทั้งสามคนเนี่ย ผมใส่เงินเกินไปซองละ หนึ่งพัน บาททุกซอง เดือนหน้าผมจะเปิดสาขาใหม่อีกหนึ่งสาขา ผมจะหาคนที่ไว้ใจได้ไปดูแลสาขาใหม่ ผมก็เลยใช้วิธีนี้ เพื่อเป็นการทดสอบความซื่อสัตย์ของพวกคุณทั้งสามคน แต่มีคุณแค่คนเดียว ที่นำเงินมาคืนผม ส่วนเงินที่เกินไป หนึ่งพัน บาทเนี่ย คุณเก็บไว้เถอะ ถือว่าเป็นรางวัลตอบแทนความซื่อสัตย์ของคุณ
ขอบคุณค่ะ
แค่นั้นยังไม่พอนะ ในเมื่อคุณผ่านการทดสอบ ผมก็จะขอเลือกคุณ ให้เป็นผู้จัดการสาขาใหม่ คุณเตรียมตัวรับตำแหน่งได้เลยนะ
ค่ะบอส แต่ว่า ฉันเกรงว่าความสามารถของฉัน มันจะไม่มากพอสำหรับตำแหน่งนี้ค่ะ
คุณเองก็ทำงานกับผมมาสักพักแล้ว ผมเชื่อมั่นในความสามารถของคุณ บวกกับการที่คุณนำเงินมาคืนผม นั่นหมายความว่า คุณเป็นคนที่ซื่อสัตย์และมีความรับผิดชอบ ในเมื่อคุณมีทั้งความซื่อสัตย์ความรับผิดชอบและความสามารถ ผมเชื่อ ว่าคุณจะสามารถดูแลสาขาใหม่ของผมได้เป็นอย่างดีแน่นอน
ค่ะบอส
ในเมื่อคุณถูกเลื่อนตำแหน่งให้เป็นผู้จัดการ เงินเดือนคุณก็ต้องเพิ่มมากขึ้น นั่นก็หมายความว่าหน้าที่ความรับผิดชอบของคุณก็จะต้องเพิ่มมากขึ้น คุณจะต้องดูแลคนเป็นจำนวนมาก และคุณก็จะต้องเหนื่อยเพิ่มมากขึ้นอีก คุณรู้ใช่ไหม
รู้ค่ะ
ผมเชื่อมั่น ว่าคุณจะใช้ทั้งความรู้ความสามารถที่คุณมี บวกกับความซื่อสัตย์และความรับผิดชอบ ดูแลสาขาใหม่ของผมให้เจริญรุ่งเรืองได้อย่างแน่นอน ผมเชื่อมั่นในตัวคุณนะ
ขอบคุณมากนะคะบอส ฉันสัญญานะคะว่าฉันจะตั้งใจทำงานอย่างสุดความสามารถที่ฉันมีเพื่อตอบแทนที่บอสเชื่อมั่นในตัวฉันค่ะ
ดีมาก ผมเชื่อนะ ว่าคุณทำได้ สู้ๆนะ
ค่ะ
บอสคะ
มีอะไร
ทำไมเงินเดือนฉันถึงขาดไปพันหนึ่งอะคะ
ของผมก็เหมือนกันนะครับบอส
เดือนที่แล้วผมจ่ายเงินเดือนพวกคุณเกินไปคนละหนึ่งพันบาท ไม่เห็นมีใครมาคืนผมเลย ทีอย่างเงี้ยทำเป็นมาทวง คุณนา คุณคอม คุณสองคนเป็นคนทำงานดีนะเป็นคนทำงานเก่ง แต่ดีกับเก่งอย่างเดียวไม่พอ ต้องมีความซื่อสัตย์ด้วย ผมยอมจ่ายเงินให้พวกคุณก็ได้นะคนละหนึ่งพันบาท แลกกับการที่พวกคุณไปเขียนใบลาออกที่ฝ่ายบุคคล
เอ่อ ไม่ดีมั้งคะบอส ขอขอขอทำงานเหมือนเดิมดีกว่าค่ะ
ไม่เอาครับไม่เอา
อย่าให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก บริษัทผมไม่ได้เน้นคนทำงานดีหรือคนทำงานเก่งอย่างเดียว บริษัทผมเน้นคนที่มีความซื่อสัตย์และความรับผิดชอบ
ค่ะบอส ขอโทษนะคะ
ขอโทษครับบอส
ขอขอขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ ไปไปสิเร็ว
<laughs>
บอสคะ สวัสดีค่ะ บอสมาทำอะไรที่นี่คะ
อ๋อผมมาดูสาขาใหม่นี่แหละแล้วคุณดาวเป็นไงบ้างทำงานเหนื่อยไหม
เหนื่อยค่ะ แต่ว่าฉันสู้ค่ะ
ดีมาก นี่แหละ รางวัลตอบแทนความซื่อสัตย์ ยังไงก็สู้ๆนะ
ค่ะ
ไม่ว่าอยู่ที่ไหน ต้องมีความซื่อสัตย์สุจริต มีความยุติธรรมและเที่ยงธรรมเพราะมันคือ คุณสมบัติของคนดี
เฮ้ย นี่มึงทำบ้าอะไรของมึงวะให้ขอทาน
มึงคิดจะลวนลามผู้หญิงเหรอวะ ฮะ
นี่มึงรีบใส่หัวก่อนไปเลยนะ ก่อนที่มึงจะโดนกระทืบอ่ะไปสิ
ผมกลัวแล้วครับกลัวแล้วครับ
ไป คุณครับ เป็นไงบ้างอะโอเคไหมครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ วันนี้มันวันซวยอะไรของฉันก็ไม่รู้อะรถก็มาเสีย แบตโทรศัพท์ก็ดับอีก จะไปไหนก็ไม่ได้เนี่ย
เอ่อ ถ้าอย่างนั้น ไปกับผมไหมครับเดี๋ยวผมไปส่ง
ไปไหนอะคะ
ไปเถอะครับ คุณไม่ต้องกลัวผมหรอกผมไม่ทำอะไรคุณ ถ้าคุณอยากจะไปที่ไหนเนี่ย เดี๋ยวผมไปส่งโอเคไหมครับ
อืม ก็ได้ค่ะ
เชิญเลยครับ
น้องครับน้อง น้องอย่าไปกับคนแปลกหน้า ระวังตัวด้วยนะครับน้อง
ยุ่งอะไรด้วยวะ อยากเจ็บตัวไง
เออผมกลัวครับพี่อย่า อย่าทำอะไรผมเลยครับ
เอาไหม
กลัวครับ
ก่อนจะช่วยคนอื่นอ่ะ เอาตัวเองให้รอดก่อนไหม
แต่ว่า น้องผู้หญิงคนนั้น ถูกล่อลวงไปแล้วอะ
ฮัลโหลไอโฟน กูส่ง location ให้มึงแล้วนะเว้ย รีบตามมาล่ะ กูเห็นน้องสาวคนสวยคนนี้แล้วเนี่ย กูอดใจไม่ไหวว่ะ โอเคเพื่อน เจอกันเว้ย
ฉันรู้ละว่าพวกมันไปที่ไหนกัน ตามมา
นี่เป็นออฟฟิศของพ่อผมเอง ตอนนี้เขาน่าจะพักกินข้าวกันอยู่อ่ะ คุณเข้ามาก่อนสิ
เออฉันว่าคุณไปส่งฉันก่อนดีไหมคะ
อืมคุณจะรีบไปไหนล่ะครับ แบตโทรศัพท์คุณหมดไม่ใช่หรอ ผมมีสายชาร์จอยู่ข้างในอ่ะ เข้ามาชาร์จก่อนสิ คุณจะได้ติดต่อใครได้ด้วยไง
ก็ได้ค่ะ
ครับ เชิญครับ
ที่นี่แหละออฟฟิศพี่น้องกัน ทำไงดีอะ
นั่งก่อนสิครับ
เออ ไหนล่ะคะสายชาร์จ ถ้าไม่มี ก็ไม่เป็นไรนะคะ คือฉันขอตัวกลับก่อน
เดี๋ยวสิครับ คุณนั่งมาก่อนเลยครับ เดี๋ยวผมมาหยิบมาให้ ดื่มน้ำก่อนสิครับ
ขอบคุณค่ะ
เออเออเอาโทรศัพท์คุณมาสิ เดี๋ยวผมไปชาร์จให้ เดี๋ยวรออีกสักสิบนาทีก็คงจะใช้ได้แล้วครับ
ขอบคุณมากนะคะ
มัน
นี่มึงหายหัวไปไหนมาวะ นานจังอะ
ใครไม่รู้ตีหัวกูสลบว่ะ กว่ากูจะฟื้นได้เนี่ย เล่นเอากูมึนไม่หาย
เออ ช่างอะนุ่น หลับไปแล้ว
เออ เดี๋ยวกูไปล้างหน้าล้างตาแป๊บนึงแล้วกัน
เออ ใครมาวะ
สวัสดีค่ะ ฉันเป็นพนักงานที่นี่อะค่ะ มีเรื่องอยากจะขอให้คุณช่วยหน่อย
มีอะไรให้ผมช่วยนี่ บอกได้เลยนะครับ
พอดีว่า ฉันทำมือถือหายอะค่ะ ขอยืมมือถือหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิครับไม่มีปัญหาอยู่แล้ว เชิญคุณเข้าไปข้างในก่อนสิครับ
ค่ะ
เชิญครับ ใครมาอีกวะ ไอ้ฟอน มึงไปดูดิว่าใครมาอีก
เออเดี๋ยวกูไปดูให้
จะเป็นแฟนผมไหมครับ พอดีว่าเธอเมาอ่ะก็เลยหลับไปไม่รู้เรื่องครับ
ไปเข้าไป
เฮ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ย
คุณคะ คุณ คุณเป็นไงบ้างคะ
คุณตำรวจมาจับผมทำไมเนี่ยผมทำอะไรผิดครับ
ทำอะไรผิดงั้นเหรอ พวกคุณสองคนทำอะไรเนี่ยย่อมรู้อยู่แก่ใจ
เดี๋ยวนะ แกเป็นไอ้ที่รอดเมื่อเช้าเนี่ย นี่แกเป็นตำรวจเหรอ
ใช่ครับผมเป็นตำรวจไง
ผู้กองคะ ฉันรู้แล้วค่ะ ว่าจะจัดการกับพวกมันยังไงดี
ดีเลยหมวด ตอนนี้เราไม่ค่อยมีเวลาแล้ว คุณรีบไปเตรียมตัวเลยก่อนที่มันจะทำอะไรเยอะ
รับทราบค่ะผู้กอง
ทำงานกันเป็นขบวนการเลยนี่ ผมตามจับตัวพวกคุณสองคนมานานแล้ว
เป็นไงล่ะมึงโง่โดนจับเพราะมึงนั่นแหละ
มึงอะไรลูก
เลิกเถียงกันได้แล้ว
ตาย
ขอบคุณคุณตำรวจมากเลยนะคะ ที่ช่วยฉันไว้อะ ถ้าไม่ได้คุณตำรวจ ป่านนี้ ฉันคงโดนไอ้พวกนี้ทำไม่ดีไม่ร้ายแน่เลยอะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ มันเป็นหน้าที่ตำรวจอย่างพวกเราอยู่แล้ว ที่ต้องช่วยเหลือประชาชน หมวดนะ นำตัวผู้ต้องหาสองคนนี้ไปโรงพักด้วย
รับทราบค่ะผู้กอง ไป
เออรู้แล้ว
ไป
ไปผมตื่นเองได้เว้ย
ไปอย่าพูดมาก ไป
หมวดดาว ผมฝากคุณดูแลผู้เสียหายด้วยนะ
รับทราบค่ะผู้กอง
เฮ้ย นี่มึงจะไปไหนวะ
เอ่อ มีอะไรหรือเปล่าครับ
สารรูปแบบเนี้ย ที่นี่ไม่เหมาะกับมึงหรอกเว้ย ออกไปซะ
คืออย่างนี้นะครับแฟนผมเนี่ยนั่งรออยู่ในร้านครับเราสองคนไม่ได้เจอกันมาหกเดือนแล้วผมก็เลยว่าจะเซอร์ไพรส์แฟนผมหน่อยนะครับ
นี่มึงหูหนวกเหรอวะ ที่นี่ไม่มีใครต้อนรับมึงหรอกเว้ย
ดาว
ใครอ่ะ ป๋า
ไปจ้า
ดอกไม้หอมมากเลยค่ะ คิดถึงป๋ามากเลยอ่ะ
ป๋าก็คิดถึงหนูนะ
ดาว
เฮ้ยเฮ้ยนี่มึงจะทำไมวะ ออกไป ยังอีกหรือมึงอยากโดนดี
โอ้ย เอ่อ เดี๋ยวคุณ เงินนี้ผมให้คุณ
ให้ผมเหรอครับ
ใช่ครับแต่ผมขอแลกชุดที่คุณใส่ได้ไหมครับ
ไม่ได้เจอหนูมาตั้งนานอ่ะหนูสูงขึ้นเยอะเลยนะป๋าจำแทบไม่ได้เลย
ป่านี่ปากหวานเหมือนเดิมเลยนะคะเนี่ย
แบบเนี้ยหนูต้องมาเจอป๋าบ่อยๆนะ
คุณลูกค้าครับ
ถึงจะ
จะสั่งอะไรเพิ่มไหมครับ
อ๋อ ยังครับถ้าผมอยากได้อะไรเดี๋ยวผมจะเรียกนะ
ครับ
โทษฐานที่ป่าไม่มีเวลามาเจอหนูอ่ะป่าต้องตามใจหนูทุกอย่างแล้วก็พาหนูไปที่หนูอยากไปทุกที่เลยนะ
ได้สิจ๊ะเดี๋ยวป๋าจะตามใจหนูทุกอย่างเลย ตอนเด็กๆหนูขี้อ้อนยังไงตอนนี้หนูก็ยังขี้อ้อนเหมือนเดิมเลยนะ น่ารักที่สุดเลย
โทษนะครับคุณลูกค้า ทางร้านมีเมนูแนะนำหลายอย่างเลยไม่ทราบว่าคุณลูกค้าสนใจเป็นเมนูไหนดีครับ
ก็บอกว่ายังไม่สนใจไง
ครับ
ป๋า หนูว่าเรามาคุยเรื่องของเราต่อกันดีกว่าค่ะ
เออ ป๋ามีของขวัญให้หนูด้วยนะ
จริงเหรอ
เซอร์ไพรส์จ้ะ
อะไรอ่ะ นี่อย่าบอกนะว่า
คอนโดที่หนูอยากได้ไงจ๊ะ
จริงเหรอคะอืม ป๋าใจะดีที่สุดเลยอ่ะหนูอยากได้คอนโดมานานมากแล้วอ่ะวันนี้เนี่ยเป็นวันที่หนูมีความสุขที่สุดในโลกเลย
หนูมีความสุขป๋าเองก็มีความสุขจ้าหนูรู้ไหม ว่าหนูเป็นผู้หญิงที่ป๋ารักให้ความสำคัญที่สุดในโลกเลยนะ
หนูก็รักป๋าที่สุดในโลกเลยค่ะ
ผมก็อยากจะรู้เหมือนกัน ถ้าคุณเห็นแหวนแล้วคุณจะรู้สึกยังไง นี่เป็นขนมสูตรใหม่ของทางร้าน ทางร้านทำให้ลูกค้าชิม ลูกค้าลองชิมดูนะครับ
มาแล้ว
น่ากินมากเลยอ่ะ
ป๋ารู้นะว่าหนูอะชอบเค้กแบบนี้
หอมมากเลยป๋างั้นหนูกินเลยนะ
อ่ะ
อืมน่ากินมาก อืมป๋า อร่อยมาก
อืมอร่อยเนาะ
อืม
หอมกล้วยดิ
อร่อย ไม่อร่อยเหรอป๋า ป๋า ป๋าเป็นไรอ่ะ ป๋า ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย ป๋า ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย
ดาว
เมินนี่คุณมาที่นี่ได้ไงอะ
คุณนอกใจผมมานานแค่ไหนแล้ว และคุณอยู่กับมันมานานแค่ไหนแล้วดาว
พูดบ้าอะไรของคุณเนี่ย ป๋า ป๋าป๋า ป๋าป๋าเป็นไงบ้างป๋า
ที่คุณคบกับมันเพราะเห็นว่ามันรวยเพราะมันมีเงินใช่ไหมดาว คุณเลยนอกใจผมอะ
นอกใจบ้านอกใจบออะไรของคุณอะนี่เขาเป็นพ่อฉันนะ ที่ฉันเคยบอกจะแนะนำให้คุณรู้จักไง ป๋า
พ่อ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ผมช่วยเอง ผมเองผมเอง ผมเอง
ป๋า
ค่อยๆนะครับ
ป๋าป๋าป๋า
ค่อยๆนะครับ
ป๋า ป๋าเป็นไงบ้าง
โอเคขึ้นไหมครับ เออคือ ผมขอโทษนะครับผมไม่รู้
ขอบคุณมากนะ ขอบคุณสำหรับเค้กก้อนเนี่ย
อ่า ขอโทษนะครับ ผมไม่รู้ ดาว ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ผมไม่ได้ตั้งใจทำให้เรื่องมันใหญ่ขนาดนี้อะ ผมแค่อยากจะ รู้ว่าถ้าดาวได้เห็นแหวนวงนี้แล้วดาวจะรู้สึกยังไงอะครับ ผมต้องขอโทษพ่อด้วยนะครับ
มึงนี่คงรักคงหลงลูกสาวกูมากเนาะ ถึงได้คิดแผนบ้าๆแบบนี้ได้
ใช่ครับ ผมรัก ดาวมากครับ เอ่อ เรื่องเมื่อกี้ถ้าพ่อไม่ติดใจเอาความเนี่ยผมขอคุยเรื่องงานแต่งงานระหว่างผมกับดาวด้วยได้ไหมครับ
นี่ ถ้าไม่นับเรื่องที่กูเพิ่งเกือบตายไปเนี่ยนะ ก็ ถ้าได้ลูกเขยเป็นนายทหารเป็นรั้วของชาติ ก็คงดีไม่น้อยเหมือนกัน ใช่ไหมลูกสาว เอาเถอะ ในเมื่อแกเป็นทหาร แกเองก็รักประเทศปกป้องประเทศไว้ได้ แกก็น่าจะรักและปกป้องลูกสาวฉันได้เหมือนกัน
แน่นอนครับพ่อ
มันก็ดี แต่ฉันติดใจแกอยู่เรื่องหนึ่ง ทำไมแกต้องปลอมตัวเป็น พนักงานเสิร์ฟเข้ามาในร้านด้วยวะ
เออ ตอนแรกผมก็ใส่ชุดทหารเข้ามานี่แหละครับพนักงานไม่เข้าร้านนะครับ ผมก็เลยต้องแต่งตัวเป็นเด็กเสิร์ฟ
นี่แกกำลังจะบอกว่า แกเข้าร้านนี้ไม่ได้เพราะพนักงานไม่ยอมให้แกเข้า เพราะแกแต่งชุดทหารเนี่ยนะ
ใช่ครับพ่อ
ม่อน คุณม่อนครับ
ครับ คุณเพชรมีอะไรหรือเปล่าครับ
เอ่อ จริงหรือเปล่าครับคุณม่อน คือผมได้ยินมาว่า คุณไม่ให้นายทหารหนุ่มคนนี้เข้ามาในร้าน เพราะว่า เขาแต่งตัวชุดทหาร
ใช่ครับ ผมเห็นว่าเขาไม่คู่ควรกับร้านของเราอะครับ
แต่ร้านเราบริการลูกค้าทุกประเภทนะครับ และเราก็ ไม่ได้เกี่ยงการแต่งตัวของลูกค้าด้วย นั่นควรจะเป็นมาตรฐานของร้านอาหารที่ดีไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ครับ
ในเมื่อคุณเข้าใจก็ดีแล้วครับ งั้นก็ ถอดป้ายพนักงานร้านออกมาด้วยครับ
นี่ครับ
แล้วก็เดี๋ยวไปเก็บข้าวของนะครับ แล้วก็ออกไปได้เลย ผมไล่คุณออก
คุณเพชรครับ แต่ว่าผมก็ผม
ออกไปครับ
ครับ
ทำไมอ่ะ ก็นี่ร้านฉัน
เปล่าครับพ่อ
สบายแล้วกันนะ